สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อีพีนี้นะครับผมพาพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มาเปิดราคาหน้าคอกครับพี่น้อง มาเบิ่งของดีงัวใหญ่คอกอ่าห้อยไวกิ้งครับพี่น้องอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้ นะครับมีของดีใส่ใหญ่บิ๊กเบิ้มมาฝากพี่ฝากน้องเฮาสำหรับไผชอบพันธุกรรมสไตล์ลูกกระทบเท่าโบดเฟรมใหญ่ๆ แม่ลูกรอๆอนาคตเป็นพอพันธุ์ก็ได้นะครับสายขุนกระถึกใจแน่นอนครับพี่น้องวันนี้มาอยู่กับหอไว้กิ้งเดี๋ยวทักทายกับไอ้ายผลจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอามื้อนี้มีจักตัวครับไอ้ายมื้อนี้
สวัสดี ตอนนี้มีอยู่สี่แม่ท้องครับอนาคตพอพันธุ์เทียบเลยครับ
ครับผมเอานะครับท่องนี่ตัวท่องทุกตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับผมท้องแก่ๆเลยครับพร้อมกินน่องทุกตัวเลยครับ
เอา นะครับผมทองแก่
แม่นครับ
นะครับเอาไปเลี้ยงข้าวเดียวก็ได้ผลผลิตแล้วครับพี่น้อง
แม่น แม่นครับบ่ต้องรอโดนครับชุดนี้
ก่อนไปรับชมนะครับเอาฝากช่องทางติดต่อเบอร์โทรไว้นะครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
ครับผม
เฟซบุ๊กก็ห้อยไวกิ้งงัวงามเมืองน้ำดำครับผม
ครับผมเบอร์โทรก็ add ไลน์เลยนะครับเนาะ
แม่นครับผมไอ้ฝากกดติดตามเพจไว้กับ
อ่านะ
ซี ที ที Farm ครับขันมีงัวมาใหม่เขาก็ลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม
อ่า ครับผม ซี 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 อ่า ซี ซี ที Farm นะครับเนาะ
ครับผมแม่นครับผม
เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ใต้คลิปครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับผมอ่าผู้เบิ่งไปนำกับจดไว้ครับพี่น้องมักตัวใด
แม่นครับ
อ่าผู้จาทักทายได้ทุกตัวต่อรองเลยไว้นะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งแม่แรกก่อน
แม่นครับผม
นะครับตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับผม
ตัวนี้ท้องแปดเดือนแล้วครับ
ท้องแปดเดือนพี่น้องนะครับเอาเด่นๆนะครับผมไอ้บอกสู้ฟังในแม่นี่เป็นยังไง
แม่นครับ ตัวนี้ลักษณะมันดีครับโอ้ไอเป็นหัวเท้าโบดเข้มๆเลยครับผม
ครับผม
พันธุกรรมยอดๆเลยครับ
เอาตัวนี้
งัวตัวนี้หนาอ้างลึกดีครับ
เอาประกันทองเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
เอาทองพอได้อยู่ครับผม
ท้องเจ้าโชคครับ ซีวายหนึ่งเจ็ดแปดครับผม
อ่า เจ้าโชค ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด ตัวนี้ด้วยครับพี่น้องเป็นพอพันธุ์จาก
แม่นครับผม
โชคเนรมิตฟาร์มนะครับสายพันธุกรรมนะครับ
แม่นครับผม
สาม เอ็กซ์ Million ครับพี่น้องนะครับผมเจ้าโชค นะครับนี่ครับสาย ซี วาย ครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับไผ่มัก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ตัวนี้ก็มาจากฟาร์ม ซี วาย คือกันครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆระดับโลกเลยนะครับผมใบหลอดครบ
แม่นครับ
ประกันท้องให้พี่ให้น้องเข้าเจ้าเดือนก่อนครับ
แปดเดือนครับผม
แปดเดือนอีกหนึ่งเดือนคลอดด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับบ่ต้องรอโดนครับตัวนี้
เอาไม่ต้องรอนานผลผลิต
แม่นครับ
ได้แน่นอนนะครับผมสุดคุ้มแน่นอนพี่น้องแม่นี่นะครับสำหรับผู้สนใจนะครับฟังราคาเปิดนะครับบัดนี้หลายไปได้ครับผม
แม่นครับผม ตัวนี้เปิดได้สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทกับแม่ท้องแปดเดือนส่วนสูงประกันให้
แม่นครับ ร้อยห้าแปดห้าเก้าครับ
ร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าในท้องนี่ลูกตัวใดครับผม
แม่นครับ ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองค่าท้องนะครับพี่น้องไผมักนี่ครับ
แม่นครับผม
ปากใหญ่ๆขอบตาดำนะครับคลิปหูติดโบดนะครับตัวนี้บาดเท้าเอิญลูกกระทบเนาะ
แม่นครับ โบทเข้มๆเลยครับ แม่นครับผมลูกกระทบครับ
เฟรมใหญ่หนาลึกเด้อพี่น้องผมให้เบิ้งรอบๆโตนะครับชีดดีท้ายใหญ่นะครับเอาพิจารณาเบิ้งไปน้ำกันครับพี่น้องชอบของดีของงามมือนี้ห้อยไว้จริงคือเก่านะครับมาย่ำใดบ่ผิดหวังนะครับ
จัดให้ครับ แม่นครับ
งัวใหญ่ของเพิ่นเอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาผู้ใดไปเลี้ยงนี่ผมบอกเลยว่าได้กลับมาเอาอีกรอบแน่นอนล่ะพี่น้องนะครับผม
สุดคุ้มครับ
เอานะครับให้มาเบิ้งสักก่อนนะครับเบิ้งในคลิปแล้วบ่จูใจ ขี่รถมาเบิ้งก็ได้
แม่นครับ
หรือ add ไลน์ให้เปิ้นเปิดกล้องออกมายืนเบิ้งให้งามๆแบบนี้ก็ได้ครับพี่น้องนะครับผมแต่มื้อนี้ว่าว่าที่กระทายให้เบิ้งแบบละเอียดเลยนะครับเอาราคาอีกรอบนึงนะครับเปิดไว้ที่
แม่นครับ สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทง้อใหญ่ปานนี้พี่น้อง
แม่นครับผม
หาใส่ได้บ่แบบนี้เอาแบบใดด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับรถส่งมีให้เนาะครับเนาะ
เปิด แม่นครับ
อ่าส่งฟรี
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
อ่านะครับคันเป็น
ภาคอื่นเขาก็คุยกันได้ครับผม
อ่าคุยกันได้นะครับเนาะ
แม่นครับผม
เอาบางเทื่อเพิ่นว่ามันก็ไปส่งเองคุณละพี่น้อง
แม่นครับแต่ว่าส่วนมากก็ได้ไปส่งเองผมแหล้วครับ
นะครับไปส่งเอง เอาเจอกันแน่นอนครับพี่น้องนะครับกันอยู่ในเขตบ่ไก่อีหลีนะครับผมเอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องแม่นี่ชอบใหญ่หนาลึกสไตล์เทาโบสราคาจับต้องได้สี่หมื่นเก้าพันทองแปดเดือน
แม่นครับผม แม่นครับผม แม่นครับ
นะครับลูกสองค่าทองนะครับสายซี
แม่นครับผม
วาย นะครับผมเจ้าโชค ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดนะครับฝากไว้ครับพี่น้องตัวที่แรกเดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่สองกันครับผมตัวที่สองตัวนี้ก็เป็นวัวท้อง นะครับผมท้องจักเดือนแล้วครับไอ้ตัวนี้
ท้องเจ็ดเดือนครับผม
เจ็ดเดือนลูกที่ไหนค่าท้องครับผม
ลูกที่สองคือกันครับ
ลูกสองค่าทองสะไพมักแบบแดงติดโบส
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับเบิ่งยีบเป็นเท่าโบสตัวนี้เป็นแดงโบสส่วนสูงร้อยเท่าไรครับไอ้
แม่นครับ ส่วนสูงสูสีกันครับร้อยห้าแปดห้าเก้าคือกันครับ
อ่าร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบเก้าเนาะ
แม่นครับ
สถานะตอนนี้ทองเรียบร้อยเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับใบเพชรดีกรีเอ่อใบเพชรเอ่อใบผสมนะขออภัยครับพี่น้องใบผสม
ครับผม
หลายท่านก็อยากจะได้ไปเก็บไว้เพราะจะเป็นประวัติงัวครับพี่น้อง
แม่นครับ
เพื่อนผสมกับเจ้ามิสเตอร์ เอส เอส ห้าหกแปดครับพี่น้องสายลิโกแมนโซ สี่สามหนึ่ง นะครับก็ถือว่าเป็นพอพันธุ์เฟรมใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องตัวนี้จากบุญน้อมฟาร์ม
แม่นครับ
ประกันท้องให้กี่เดือนนะครับ
เจ็ด เจ็ดเดือนครับผม
เจ็ดเดือน
แม่นครับ
นะครับผมเจ็ดเดือนสูงร้อยห้าเจ็ดร้อยห้าแปด
แม่นครับเบียดใส่ร้อยหกสิบพุ่นแล้วครับ
นะครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงอีกสองเดือนคลอดนะครับเนาะ
แม่น แม่นครับผม
เอาตัวนี้เด่นจังไดครับไอ้ตัวนี้มัก
ตัวนี้มักสีมันครับ
อ่ามักสีเนาะ
มักกระดูกมันครับ
อ่าแต่ผมก็ว่าหนาลึกบ่ต่างกับตัวเท่าด้วยพี่น้องหนาลึกบ่ต่างกันเลยนะครับต่างกันแค่เรื่องสีเนาะครับเนาะ
เป็นโพนเป็นดีครับ แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับผม
อายุขั้นกับท้องกันแค่อ่าห่างกันแค่
เดือนเดียวครับ
เดือนเดียวนะครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงกะเดือนถึงสองเดือนนี่ครับสองตัวเลือกตัวได้ก็ได้ครับพี่น้องเลือกแม่เท่าสี่สิบเก้า
แม่นครับ แม่นครับ
คันเลือกแม่นี่เปิดได้ไปได้ครับไอ้
เปิดได้ซ้ำกันครับ
สี่หมื่นเก้าซ้ำกัน
แม่นครับผม
คันยกคู่ได้ไอ้ผมก็มักอยู่เลยคันเงินประมาณถึงอยากได้เป็นคู่จังสิ
ก็คุยกันได้ครับผม
ราคาพิเศษได้ท่าเนาะ
แม่นครับผม
เอานะครับมักตัวเท่าสี่สิบเก้ามักตัวนี้ก็สี่สิบเก้า
แม่นครับ
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนตัวเท่าท้องแปดเดือนครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับผม
สนใจทักทายพูดคุยมาได้ครับพี่น้องนะครับผมจากคอกห้อยไว้กิ่งง่วงงามอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับราคาทำการได้พี่น้องสองแม่นี่
แม่นครับผม
นะครับหรือไผอยากได้อีกหนึ่งท้องนะครับตัวต่อไปเป็นท้องสาวเนาะ
ท้องสาวครับ
อ่าตัวต่อไปเป็นท้องสาวนะครับหลายท่านอยากได้สด
ลูกสาวของซีไวศูนย์หกครับผม
นะครับเอาขอสดก็นี่นะครับผมอยากได้เป็นแบบท้องสาวนะครับเพราะได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ไปต่อยอดอีกหลายส่วนลูกไปนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งตัวที่สามพิจารณานำกันครับพี่น้องสามทองมานี่มักแบบใดเดี๋ยวให้เลือกอีกหนึ่งตัวเพื่อประกอบการพิจารณาครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผม
แม่นครับ
เอาครับผมมาเบิ่งท้องที่สามนะครับตัวนี้ท้องที่สาม เอานะครับท้องจะเดือนแล้วเขาไอ้แม่นี่
ท้องสี่เดือนกว่าเหรอครับ
ท้องสี่เดือนกว่าเป็นท้องแรกเนาะ
ท้องแรกครับผม
เป็นสาวท้องแรกครับพี่น้อง
ครับผม
ไผมักแดงสดสวยนะครับผมโบดครบเครื่องนะครับพี่น้องแม่นี่นะครับส่วนสูงนี่กับประกันให้พี่น้องห้าร้อยเท่าไรครับ
แม่นครับผม ร้อยห้าสองห้าสามครับ
หนึ่งร้อย ห้าสิบสองถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เป็นสาวท้องแรก สี่ เดือนนะครับกับนิวสติงเนี่ยนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับนี่สติ
อ่ากับนิวสติงครับพี่น้องของกามปูฟาร์มนะครับผม
เพิ่นปีเป็นลูกของ
นี่ครับ
ซี วาย ศูนย์หกหกครับ
เอานะครับตัวนี้เป็นลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก ท้องกับนิวสติงสายสติงเล่สิบทับศูนย์ครับพี่น้องนะครับผมพันธุกรรมงัวนอก นะครับพอพันธุ์นำเข้าจากอเมริกาแล้วพี่น้องเจ้านิวสติง
แม่นครับ
นะครับผมของกามปูฟาร์มนะครับตัวนี้ประกันท้องสี่เดือน
แม่นครับ
นะครับผมเลี่ยมตัวดีตอนนี้ไม่ยังจะมองนะครับเนาะ
แม่นครับผม
เอายุคอกฟาร์มนี่เพื่อนรับประกันให้พี่น้องดูแลจนฮอดนาคอนาฟาร์มนะครับขนส่งแบบ วี ไอ พี นะครับผมเรื่องการรับประกันนะครับสบายใจได้ครับพี่น้องฟาร์มนี่เชื่อถือได้แน่นอนนะครับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยง นะครับมาเบิ้งสกอนก็ได้
แม่น
นะครับผมเอาราคานะครับบัดนี้แม่ที่สามนี่เปิดไว้
เปิดไปสี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นกับอีกห้าพันบาทสำหรับสาวทองแรก
แม่นครับ
นะครับเลือกเบิ้งครับพี่น้องมักแบบใดมื้อนี้สามทอง
สามท่วงครับ
มีให้เลือกนะครับถูกใจตัวใดหรืออยากเหมาทั้งสามก็ดีแห้งดีครับพี่น้อง
ได้คือกันครับ
พี่น้องเอาไปเลี้ยงสามพี่น้องจะได้ง่วหกตัว นะครับผมเอาตัวหนึ่งทองแปดตัวหนึ่งทองเจ็ดตัวนี้ทองสี่เดือน
แม่นครับ
นะครับพอพันนะครับอเมริกันมามันพันแท้มีใบผสมให้ทุกโตรับประกันตัวทองอัลตราซาวด์มีคลิปให้ครบ
แม่นครับ
นะครับผมเอาผู้ใดผู้สนใจก็ มักชมกำลังหางวทองหญ้าหลายๆนะครับน้ำไผ่น้ำหน้าครับพี่น้องเขียวๆแบบนี้มาเอางวไปเลี้ยงอีกเดือนสองเดือนพี่น้องได้ผลผลิต
แม่นครับ
นะครับผมเกี่ยวเขาแล้วอยากแบ่งออกกับมีกำไรแน่นอนครับพี่น้องผมบอกเลยว่างวทองมีกำไรแน่นอนได้เนาะ
แม่นครับผม แม่นครับผมมีกำไรแน่นอนครับราคานี้
นะครับ นี่ครับผมราคานี่แต่งวดตะโตแม่มันโตเดียวนี่ก็ราคาดีแล้วครับพี่น้องลูกนี่คือกำไรแล้ว
แม่นครับ
นะครับเดี๋ยวบอตอยเบิ้ง
ลูกเป็นคือกำไรไปเลยครับ
อ่าใครอยากเอาแบบลูกยางน้ำก้นนะครับพี่น้องว่าเอามาหอดนี่
แม่นครับ
อยากได้แบบลูกยางน้ำก้นเลยมื้อนี้มีหนึ่งหนุ่มรอมากกับแม่เพิ่นครับพี่น้องรอๆเท่ๆเลยพี่น้องนะครับอ่าเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์เอาไปคุ้นก็ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับสำหรับอ่าอีกหนึ่งหนุ่มรอกับแม่พันธุ์ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเอ่อกับแม่เพิ่นนะครับผมไปเบิ่งกันครับผมเอาครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งอ่าหนุ่มรอนะครับผมกับแม่เพิ่นครับพี่น้อง นะครับผมหอยไว้จริงว่ามื้อนี้สิเปิดแยกฝากผ่าพี่น้องเนาะ
แม่ครับเปิดแยกให้ครับ
สำหรับผู้อยากได้หนุ่มรอเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์
แม่นครับ
หรือไปขุนอ่าแล้วก็ผู้อยากได้เฉพาะแม่ที่ตั้งท้องมื้อนี้เว้าราคาแยกกันเลยเนาะ
ราคาแยกครับผู้ใดอยากได้ยกกาจังค่อยโทรมาอีกทีหนึงครับ
นะครับผม เอามาเว้าลูกไส้ก่อนจักเดือนแล้วครับลูกไส้
ลูกชายห้าเดือนกว่าครับลูกชายโตโน่ครับ
ห้าเดือนกว่าๆ
ลูกชายโตโน่ครับ
นะครับ ลูกชายเจ้าโตโน่อายุห้าเดือน
ห้าเดือนครับห้าเดือนกว่าถึงหกเดือน
นะครับผม ส่วนสูงผมว่ามีร้อยสามสิบบวกเนาะ
แม่นครับร้อยสามสิบบวกมาครับ
อ่าร้อยสามสิบบวกมีแน่นอนนะครับตัวนี้ลูกชายโตโน่นะครับผมนี่ครับแม่เพิ่นเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
แม่กระท้องแล้วเนาะ
แม่ท้องแล้วครับ
นะครับผมเอาขันมักแต่ลูกแล้วบัดนี้อยากได้แต่อ่าลูกชายเพิ่นนะครับลูกเจ้าโตโน่นี่นะครับเปิดรับได้ครับผม
เปิดไปสองหมื่นสองพัน บาทครับ
สองหมื่นสองพันบาทนะครับผมลูกชายโตโน่วันนี้คันมักแม่นะครับผู้อยากได้งัวทองไปเลี้ยงงบประมาณบ่หลาย
แม่นครับ
นะครับแต่อยากได้งัวทองไปเลี้ยงพ่อได้เป็นมูลพ่อได้เป็นอ่านะครับเอาไปกินหญ้าน้ำไห้น้ำหน้านะครับแม่ทองทั้งเดือนหรอครับ
แม่ท้องสองเดือนกว่าครับ
แม่ทองสองเดือนลูกที่
ลูกที่สองครับ
สองห้าทองเนาะอันนี้ลูกแรกเพิ่นนะครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับเนี่ยลูกเล็ก
นมหน่อยลูกไส้โตโน่
เห็นผลงานเลยครับตัวนี้
นะครับ เอาแม่เพิ่นทองครับตอนนี้ครับตอนนี้
ท้องกับนิ้วสติงครับ
เจ้านิวสติงนะครับของกามปูฟาร์มเด้อพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับตัวนี้ เอาแม่นี่เบิ้งนี่เป็นงัวโบดปะ
โบทครับ
เอาแม่เป็นโบดด้วยครับพี่น้องแม่เป็นโบดนะครับ เบิ้งเครื่องดำนะครับผม
โบท เครื่องดำครับ
นี่ครับพี่น้อง นะครับ ใครสนใจนะครับประกันเท่าไหร่เดือนครับ
สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่านะครับผมกับเจ้านิวสติง
แม่นครับ
ใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องกับเจ้านิวสติง นะครับเอา ราคาดีครับอันนี้
ตัวแม่มันนี่เปิดไปสองหมื่นเก้าพันบาทครับ
แม่สองหมื่นเก้าลูกเลยครับ
แม่ สองหมื่นสองพันบาทครับ
สองหมื่นสองพันบาทอยากได้ยกคู่กับจังว่ากัน
แม่นครับอยากได้ยกคู่กับ
มื้อนี้เว้าราคาหลายท่านก็
แม่น
งบประมาณบ่หลายก็อยากได้แต่ลูกอ่าหรือว่าไผอยากได้แบบแม่ท้อง
แม่นครับ ครับ
ก็อยากได้แต่แม่นะครับผม
ก็ได้ครับ
อันนี้เว้าราคาแยกกันไผอยากร่วมอ่าจังโทรมาคุยหลังไมค์เนาะ
ก็ได้ครับ แม่นครับผม
เอาสนใจนะครับแต่ละตัวเมื่อวานจะเป็นแม่ท้องนะครับสายเท่าใหญ่ๆบิ๊กๆครับพี่น้องแม่นั่นนะครับผมอ่าหรืออยากได้แม่ลูกนะครับผมเอาคู่ก็ได้เว้าราคาแยกสู้ฟังแล้วพี่น้องว่านะครับผม
ซื้อสองได้สามครับสุดนี้
เอาซื้อสองได้สาม
แม่นครับ
หรืออยากแยกเอาแต่แม่ไปเลี้ยง
ครับผม
สองหมื่นเก้า
แม่นครับ
เอาตัวนี้ลูกไส้สองหมื่น
สองพันบาทครับ
สองหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องนะครับผมหรืออยากได้งวดทองคุณพี่น้องแดงแดงบดบดมีอีกสองสาวนะครับแม่ทองนะครับพูดคุยทักทายราคาทุกตัวมาต่อรองเอานะครับเนาะ
แม่นครับผมต่อรองได้ทุกตัวครับ
เอาโทรหาเบอร์ได้ก็ครับผม
เบอร์โทรเขาก็ศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
แม่นครับผมเป็นไลน์เบอร์นี้ครับเฟซบุ๊กกับห้อยไวกิ้งว่างามมือน้ำดำครับผม
เฟซบุ๊กเลยครับ เอาผู้อยู่บ่ไกลนะครับมีเวลา
แม่นครับ
นะครับผมแล้วให้แล้วหน้าแล้ว
เขามาเบิ้ง เขาเบิ้งตัวจริงก่อนเลยครับ
ขี่รถมาเบิ้งก็ได้เบิ้งคลิปแล้ว
แม่นครับ
นะครับโทรมาสอบถามเส้นทางมาเมายากครับพี่น้องปักหมุดมาหอดอำเภอนามน
แม่นครับ
ฟาร์มงัวเล่าติดอยู่ในตัวอำเภอนี่แหละพี่น้องออกจากตัวอำเภอมาบ่หอดสี่ร้อยห้าร้อยเมตรเนาะ
แม่นครับบ่ฮอดครับ
หอดขอกเราเลยพี่น้องมาง่ายๆครับบ้าว่าที่มากก็มาง่ายๆนะครับก็ถือว่าฝากไว้อีกหนึ่งของหนึ่งฟาร์มของดีงัวงามจากขอกหอยไวกิ้งนะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์สำหรับพี่นี่ก็ฝากไว้ครับพี่น้องนะครับผมของดีมีคุณภาพแบบนี้ให้พี่น้องเฮาได้สบายใจได้แล้วก็ราคาผมบอกเลยว่าเป็นราคาเกษตรกรโดยแท้จริงนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม แม่นครับผม
เอานะครับผมคนเลี้ยงงัวเพิ่นกับแบ่งกันเอง
แม่นครับ
นะครับผู้เอาไปเลี้ยงก็สบายใจได้นะครับผมดูแลหลังการขายนะครับรับประกันให้ด้วยกันเนาะ
รับประกันทุกตัวครับรับประกันทุกตำหนิครับ
ครับผมเอาอีพี่นี่ก็จากลาพี่น้องประจำนี่ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องขอบคุณหอยไวกิ้งงัวงามอ่านะครับเมืองดำๆนะครับจากลาพี่น้องประจำนะครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณครัับ
บ